สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในคอนเทนต์ที่หลายๆคนเนี่ยขอมาค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับแมพ Monster Ghoul นะนั่นก็คือการแจกโค้ดนั่นเอง ซึ่งเอาจริงโค้ดเกมนี้นะฮะมันก็มีมาตั้งแต่ตอนที่เกมเพิ่งอัปเดตใหม่มาแล้วนะ แต่ว่าผมแบบไม่ค่อยว่างบวกกับไปโฟกัสกับเรื่องอื่นอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ทำสักทีก็ในวันนี้นะฮะเรามาแจกโค้ดกันเลยนะ ซึ่งโค้ดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการผสมกันระหว่าง patch ใหม่แล้วก็ patch เก่าที่มันยังใช้ได้อยู่ โดยวิธีการใส่โค้ดในเกมนี้เนี่ยคือให้คุณนะฮะทำการพิมพ์มาที่แชทแบบนี้เลย โดยทุกโค้ดนะฮะจะต้องขึ้นต้นว่าเครื่องหมายแบบตกใจแบบนี้นะ เพื่อให้โค้ดมันสามารถใช้งานได้ แล้วก็ต้องพิมพ์แบบตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กตามผมนะฮะ แล้วก็ห้ามมีเว้นวรรคตอนจบท้ายประโยคนะ มากันเลยนะฮะ โค้ดแรกก็คือ Monster Ghoul Big Update ซึ่งตัว M ตัว G ตัว B แล้วก็ตัว U จะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะฮะ โดยโค้ดนี้เนี่ยจะให้เงินกับเรา สอง ล้านเยนแล้วก็ หนึ่ง ล้าน RC ซึ่งโค้ดนี้ผมเคยใส่ไปแล้วนะฮะที่นอกรอบนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมใส่ไปมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าคุณยังสามารถเอาไปใส่ได้ในปัจจุบันนี้นะฮะ มันยังไม่หมดอายุ โค้ดต่อไป sub two immjay เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัว S เป็นตัวใหญ่นะ แล้วก็เลขสอง แล้วก็ตามด้วยตัวเล็กทั้งหมดเลย โดยโค้ดนี้นะฮะจะให้เงินกับเรา สามแสน เยน แล้วก็ หนึ่งแสน RC ทำการใส่เข้าไปเลยปึ๊บนี่ฮะขึ้นมาแล้วได้ สามแสน เยน หนึ่งแสน RC ซึ่งเวลาใส่โค้ดนะฮะผมแนะนำให้คุณเป็นฝั่ง Ghoul นะ เพราะว่ามันได้ RC ด้วยทำให้เราสามารถเอาไปใช้แปลงร่างเป็นตัวอื่นได้ ถ้าเกิดหางเรามันมีหลายร่างอะนะเอาละแล้วก็ต่อไป AmonKagune เป็นโค้ดที่มีตัวใหญ่เป็นตัว A กับตัว K โดยโค้ดนี้นะฮะจะให้เงินเรา สามแสน เยน แล้วก็อีก สามแสน RC ทำการใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยฮะได้มาแล้ว ต่อไปเป็น TrainerIsHere โดยเป็นโค้ดที่มีตัวใหญ่อยู่ สาม ตัวด้วยกัน ก็คือตัว T ตัว I แล้วก็ตัว H ก็ทำการใส่เข้าไปเลยนะฮะปึ๊บ นี่ได้มาอีก หนึ่งแสน RC แล้วก็ ห้าแสน เยน ต่อไปคือ สามสิบ มิลบวกกับ visit ก็เป็นโค้ดที่ไม่มีตัวใหญ่เลยนะฮะ ทุกตัวจะเป็นตัวเล็กหมดเลยนะ ก็ทำการใส่ไป นี่จะให้เรามาอีก ห้าแสน RC แล้วก็ หนึ่ง ล้านเยน และโค้ดต่อไปคือ Balance เป็นโค้ดที่มีตัวใหญ่ตัวเดียวก็คือตัว B นะเอาละใส่ไป ก็จะได้มาอีก สามแสน RC แล้วก็ สามแสน เยน เอาละและนั่นก็คือโค้ดทั้งหมดในวันนี้นะฮะ คือโค้ดเนี่ยมันหมดอายุไวมากนะ คือตอนแรกเนี่ยตอนเขาอัปเดตอัปเดตมาใหม่นะฮะเขามีโค้ดแบบมากกว่านี้อีกประมาณ สามสี่ โค้ดด้วยกันนะ แต่ว่าประมาณ สี่ วันเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็ทุกคนก็ต้องมารีบใส่กันนะฮะก่อนมันจะหมดอายุนะ โดยในวันนี้นะฮะผมก็ได้มาประมาณจากล้านหก RC ผมก็ขึ้นมาเป็นเกือบเกือบสี่ล้านนะฮะก็ประมาณสองล้านห้ามั้ง และเงินจากประมาณ สิบสองล้านหกแสนก็กลายเป็นเอ่อสิบเจ็ด ล้านนะฮะ ก็ได้มาเพิ่มประมาณ สี่ ล้านกว่านะ ซึ่งก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเล่นมาตันแล้วขี้เกียจฟาร์ม RC เนี่ย ไอโค้ดพวกนี้นะฮะก็สามารถช่วยได้เยอะพอสมควรเลย เอาล่ะนั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนอัปเดตใหม่แล้วกันนะ ถ้าเกิดเขามีโค้ดใหม่มาในแบบซีรีส์แจกโค้ดนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้ามีความเห็นยังไงนะ สามารถมาคอมเมนต์ผมก็ได้ แล้วก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย